ครับนี่จับจุดเทรดนะครับ วันนี้จะมาอธิบายว่าเราใช้ SPDR ในการเทรดทองยังไงนะครับ <coughs> หลายคนที่เทรดทองประจำน่าจะรู้ความสำคัญของ SPDR อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนในทองนะครับ ดังนั้นเวลาเราเราดูชาร์ตเนี่ยเราดูอย่างนี้ก็ได้ทันเวลาดูความสำคัญของ SPDR เราลองเปิดชาร์ตทองขึ้นมา อย่างนี้เป็นชาร์ต SPDR Gold ของของกลุ่ม SPDR นะครับ เราเทียบกับทองดูว่ามันเคลื่อนไหวยังไง เช่นเราเปิด Trading View ขึ้นมาเราเทียบแบบนี้นะครับ ผมลองเทียบไปดูว่า คุณเห็นไหมว่า SPDR กับ เอ็กซ์ เอ ยู หรือทองนี่ราคา ราคาเคลื่อนไหวไปทิศทางเดียวกันเป็นหลักนะครับ นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าสิ่งที่ SPDR ไม่ว่าจะเข้าเทรดหรือเขาขายนะครับ มีผลในการต่อการเคลื่อนไหวหรือเป็นไปทางเดียวกันลักษณะความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันทำให้เราหาความสัมพันธ์หรือหาโอกาสในการเทรดทองด้วยหลักการเปรียบเทียบได้ แต่ปัญหามันคือถ้าเราเราจะดูข้อมูล SPDR ไงในแต่ละวันใช่ปะอย่างถ้าเราไปดูที่เว็บไซต์มันเนี่ยเว็บไซต์มันก็จะมีข้อมูลย้อนหลังให้เราอย่างเช่นเราดูไปที่เว็บไซต์ SPDR ก็จะมา ก็มีแค่นี้ข้อมูลย้อนหลังส่วนมากข้อมูลย้อนหลังก็จะกลายเป็นไฟล์ Excel ถ้าเราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าข้อมูลเขาก็จะสรุปให้เราเป็นวันๆย้อนหลัง วันนั้นวันนี้มีการเทรดเท่าไหร่ใช่ปะเราดูข้อมูลล่าสุดย้อนหลังเนี่ยเขาก็จะย้อนหลังหนึ่งวัน คือถ้าจบการเทรดไปเขาก็ค่อยจะเปิดเผยวันนั้นใช่ปะดังนั้นเราข้อมูลที่เราใช้ได้ตรงนี้มันอาจจะไม่ real time คือไม่ real time อย่างนี้คือวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาเดี๋ยวคุณเห็นไหมเมื่อวานเขาซื้อเพิ่มเนี่ยยอดวันก่อนวันที่สิบหกอยู่ที่เก้าเจ็ดหกจุดเก้าเก้าตัน แล้วก็เมื่อวานนี้เจ็ดห้าเนี่ยป่ะมาเขาซื้อเพิ่ม ดังนั้นเวลาเราดูเนี่ยไอตัวเลขตัวนี้ถ้าเรามาดูบนชาร์ต เอ็ม ที สี่ ได้มันก็จะดูง่ายใช่ป่ะคือ tool ตัวนี้คือ คือมันดึงตัวข้อมูลตัวนั้นขึ้นมาให้เรา tool ตัวนี้คือ SPDR ตัวนี้ ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ผมประมาณหนึ่งปีนะครับ ข้อมูลหนึ่งปี เราดูอย่างเปิดตัวนี้ขึ้นมาก็จะเปิดเทียบเทียบวันเป็นหลัก คุณเห็นว่านี่คือวันล่าสุดขึ้นมา วันล่าสุดขึ้นมา วันล่าสุดตัวนี้เป็นวันไหน วันนี้วันตอนนี้เป็นวันเมื่อวานเนี่ยเห็นป่ะเมื่อวานนี้วันวันที่สิบเจ็ดเห็นป่ะเนี่ยเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ดเขามีการซื้อเพิ่ม ศูนย์จุดแปดแปด ตัน ศูนย์จุดแปดแปด ตันก็ราคาแท่งเทียนตัวนี้เลยขึ้นนี่ป่ะ ข้อข้อสำคัญคือ คือเราสามารถใช้ SPDR ในในการหาพื้นที่ว่า แนวรับแนวต้านหลักๆ หรือ demand supply ที่ SPDR สร้างขึ้นมาอยู่ตรงไหนในการกำหนดการเทรดได้ง่ายใช่ป่ะ เราดูไงเราดูอย่างนี้ท่าน เวลาเราดูใช่ป่ะ เราดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ชาร์ตบอกเราท่านยกตัวอย่างเช่น คุณจะเห็นว่าตอนเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมยกอย่างเช่นอย่างตอนนี้ราคาลงเนี่ยยกอย่างเช่น คุณเห็นไหมว่าตอนนี้ราคาขึ้นเนี่ยแท่งเทียนขึ้นจริง คุณเห็นไหมว่าแท่งเทียนขึ้นจริง แท่งเทียนขึ้นใช่ป่ะ นี่แท่งเทียนขึ้นปึ้ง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 คุณดูแต่ละวันเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเขาสะสม แท่งเทียนขึ้นจริง แต่เขา sell แท่งเทียนขึ้นจริง แต่เขา sell เห็นป่ะเขาเขาค่อยๆคุณดูยอด volume นะ ดูยอด volume ยอด volume ในการเข้าเทรดเขา sell สอง สองจุดหก ตันกว่ายอดณวันนั้นเท่านั้นเท่านี้ค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา ผมอยากให้สังเกตดู เวลาเราอ่านอ่าน price structure ในการเทรดเราต้องดู เราต้องดู market structure ด้วยโครงสร้างไงเพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าราคามันลงแล้ววันนี้เช่นหมายความว่า มันขึ้นวันนี้เราเรา buy เลยไม่ใช่ เพราะว่าทำไมเพราะว่าคุณดูอย่างตัวนี้ <coughs> คุณเห็นไหมอย่างตัวนี้มันขึ้นจริงเห็นปะเขาก็ buy จริงเห็นปะเขาก็ buy จริงแต่ทำไมไม่ไปต่อวันต่อมาไม่ไปต่อ <coughs> ดังนั้น หลักการเดียวกัน ถ้าเราถ้าเราดูแค่ตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยถ้าเราดูแค่แท่งเทียนตรงนี้อย่างเดียว โดยลืม market structure ที่บอกเราเอ้ย ขาใหญ่เขาเทรดยังไงเขาสะสมไงอย่าลืมว่า key หลักของการเทรดของขาใหญ่คือคำว่าสะสมออเดอร์ เพราะว่า เขาไม่สามารถเข้าเทรด ทีเดียวนะจุดเดียวได้ เพราะด้วยความที่ว่าเขาเทรดเยอะใช่ป่ะวิธีการง่ายเบื้องต้นที่เขาทำกันคือกระจายออเดอร์ กระจายออเดอร์หรือค่อยๆก็เรียกว่าสะสมออเดอร์วิธีการถ้าเป็นหลักการทาง ทาง technical analysis เขาก็เรียกว่าสะสมออเดอร์ยังบอกหลักการของเว็บหลักการของ ของอะไรเอ่อของอะไรอีกคนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้แล้ว เนี่ยเขาก็จะสะสมไม่ไปดังนั้น เราก็จะอ่าน Market Structure เป็นหลัก ดังนั้นเราจะดู Market Structure ที่ตามมาแบบคุณดูอย่างตัวนี้อย่างผมผมสนใจตัวนี้อย่างตัวนี้คุณเห็นไหมหนึ่งสองสามนี่คือต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่ผมใช้ในการดูคือต่อเนื่อง ต่อเนื่องว่าเอ้ยเราเขาเขา sell วันนี้ยอดเองแต่ sell ขึ้นมาแต่มันมันไม่ก้าวกระโดดใช่ปะ คือราคาขึ้นจริงคุณเห็นไหมราคาขึ้นจริงแต่ไม่มีแท่งเทียนใหญ่ๆใช่ไหม ราคาขึ้นจริงไม่มีแท่งเทียนใหญ่นั่นหมายความว่าเขา sell ทยอยเข้าแบบ ดันราคาขึ้นไปดันราคาขึ้นไป เพราะว่าถ้ามีก้าวใหญ่กระโดดหมายว่าก้าวใหญ่กระโดด ถ้าเราดูแท่งเทียนแท่งเทียนใหญ่อย่างนี้เราพึงระวัง แต่ถ้าแท่งเทียนแบบอยู่ในพื้นที่เดียวกันค่อยๆขยับขึ้นไปหรือค่อยๆขยับลงนะ อาจจะมียอด volume ในการเข้านั่นแสดงว่าเขาเริ่มสะสมสะสมออเดอร์เข้าทยอยเข้าตลาด คุณเห็นว่าถ้าเราไล่เข้ามาก็สะสมเรื่อยสะสมคุณเห็นว่าอย่างอย่างตัวนี้ถ้าเราดู price structure ประกอบมาจากคุณเห็นว่าคือตรงนี้ราคาแทบเนี่ยไต่ขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่ห้าวันตรงนี้ราคาแทบแทบขึ้นไม่ได้นะคือคือถ้าเราจะบอกว่าเอ้ย SPDR มันมันมัน sell เป็นหลัก มัน sell เป็นหลักถ้าคุณจะ sell บ้างใช่ปะแต่ด้วยด้วยความที่ว่าเราเป็นรายย่อยเนี่ย คุณ sell ตรงเนี้ย ราคาจะลากคุณนะราคาจะลากคุณเนาะดังนั้นวิธีการ sell ใช่ไหมวิธีการเทรดหนึ่งเราเราอ่านข้อมูล SPDR ว่าค่าใหญ่เขาเขาทำอะไรอยู่สองเราต้องอ่านอ่าน Market Structure ที่เกิดขึ้นตอนนั้นว่าเพื่อหา timing ในการเข้าเทรดใช่ปะ คุณดูอย่างบาร์ตัวนี้คุณดูอย่างบาร์ตัวนี้นี่มีการเข้าเทรดเนี่ยเราเริ่มสนใจบาร์นี้แบบทำไมสนใจบาร์นี้หนึ่งคือราคาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาแต่มีการ sell ตลอดสองคุณดูตรงนี้ คุณดูตรงนี้พอตรงนี้ขึ้นมาจริงแต่แต่เวลาตัวนี้เข้าเทรด ราคาสามารถเบรกแท่งเทียนนี้ได้เบรกแท่งเทียนนี้ได้ เบรกแท่งเทียนนี้ลงมาถึงโดตัวนี้นี่นี่คือบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเขาเริ่มเข้าเทรด เข้าเทรดนะ และสามารถดันลงมาได้นั่น <coughs> นั่นหมายความว่า ข้อมูลบางอย่างเปิดเผยออกมา เปิดเผยออกมาผมก็จะเทรดงี้ผมก็จะเทรดถ้าผมเห็นลักษณะนี้ถ้าผมเห็นลักษณะนี้แบบผมเห็นลักษณะแท่งเทียนนี้อย่าลืมว่าเราเห็นแท่งเทียนนี้มาตอนจบนะ เพราะ SPDR มันแสดงเราคือวันที่วันที่เทรดจบไปแล้วคือถ้าผมเห็นแท่งเทียนเนี่ยผมจะเทรดเนี่ยถ้าผมเห็นแท่งเทียนนี้เกิดขึ้น ดังนั้นแท่งเทียนต่อมาเนี่ยแท่งเทียนต่อมาผมจะเริ่มเนี่ยผมจะมอง ผมจะมองไปทาง sell เป็นหลักก็อยู่อยู่ตรงที่เขาเริ่ม sell แบบอยู่ตรงแถวเนี้ย ก็เริ่มอยู่ตรงที่เขาเริ่ม sell ผมจะแถวนี้ก็พอเนี่ยแถวที่เขาเริ่ม sell ใช่ป่ะแถวนี้ก็พอ ถ้าเราถือรอไว้ใช่ป่ะแถวนี้ก็พอลงมาถ้าถ้าเราถือรอไว้ใช่ป่ะ เนี่ย คุณเห็นว่าแต่ราคามันลงมาลงมาลงมาแต่ราคาไม่ไม่สามารถเบรกตัวนี้เห็นป่ะ ราคาไม่สามารถเบรกตรงนี้ได้ไม่สามารถเบรกตัวนี้ได้ ไม่สามารถเบรกตัวนี้แต่ แต่คุณดูตัวนี้พุ่งขึ้นมาจริงแต่คุณนี้ตัวนี้พุ่งขึ้นมา ตัวนี้พุ่งขึ้นมาแต่ไม่ไม่สามารถเกินตัวนี้ได้นะ ไม่สามารถเกินตัวนี้ได้คุณ พอตัวนี้ไม่ไม่สามารถเกินตัวนี้ได้นี่ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากนะท่าน ข้อมูลตรงนี้ราคาขึ้นมาไม่สามารถเกินตัวนี้สะท้อนบางอย่างให้เราว่า ตรงที่เราให้ความสำคัญตรงนี้แท่งเทียนตรงนี้แท่งเทียนตรงนี้แท่งเทียนตรงนี้ นั่นหมายความว่า สิ่งที่เปิดเผยตรงนี้ เป็นการเข้าเทรดจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่จากการปิดแค่ทำกำไรหรือทยอยก็แต่เป็นการเข้าเทรดจริงๆเพราะว่าคือถ้าเขาไม่เข้าเทรดจริงๆไอ้ buy ตรงนี้มันเบรกขึ้นไปละมันต้องเบรกขึ้นไปได้แต่นี่เบรกไม่ได้ใช่ปะ พอพอ buy ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ปิดได้แค่นี้มีหางเก็บเราก็ไม่เทรดตรงนี้ แต่พอตรงนี้แท่งเทียนตัวนี้แบบแท่งเทียนตัวนี้กลับมา <coughs> แท่งเทียนตัวนี้กลับมาแท่งเทียนตัวนี้กลับมาเราก็เทรดเราก็ sell ตรงนี้ป่ะนี่นี่คืออย่างแรกที่เราที่เราสนใจ คือสะสม สะสมแล้วอ่าน price structure market structure ประกอบด้วยแท่งเทียนได้อะไรแล้วก็ค่อยๆหาโอกาสเข้าเทรดให้สัมพันธ์กัน คุณมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองก็เช่นกันเห็นไหมเนี่ยหลักการเดียวกันคุยไหมสะสมเนี่ยสะสมขึ้นมาตอนนี้เมื่อกี้มันเป็นแนวแนว resistance ที่สำคัญอยู่ใช่ป่ะ คุณดูสะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมาจำเป็นนะครับที่ผมบอกจำเป็นจำเป็นต้องทยอยเข้าเพราะว่าถ้าไม่ทยอยเข้าเขาไม่สามารถเข้าตลาดได้เข้าตลาดได้อีกอย่างหนึ่งการ การจับคู่กันระหว่างก็จำเป็นต้องมีคนเสียนะครับดังนั้น การเข้าแบบนี้จำเป็น คุณเห็นว่าเนี่ย ขาใหญ่เข้าเทรดจริงขาใหญ่เข้าเทรดเข้า sell เนี่ยเข้า sell แบบนี้ทยอยเข้า sell ตรงนี้ เนี่ยเขาเริ่มสะสมต่อเห็นป่ะตรงนี้เขาเริ่มสะสมต่อตรงเนี้ยขึ้นมาไม่เกินสามารถตรงนี้คุณเห็นว่าคุณอาจจะเทรด คุณอาจจะเทรดวันนี้วันนี้วันนี้ หลังจากวันนี้ค่อยชัดเห็นป่ะคุณเห็นไหมนี่หลังจากวันนี้สถานการณ์ค่อยชัด หลังจากวันนี้สถานการณ์ก็ชัดพอราคาลงมาตรงนี้ตรงนี้คุณเห็นไหมว่าตอนที่ราคาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้ก็ทำ retest กลับมา retest กลับมา retest กลับมาใช่ปะ คือถ้าวิ่งเป็น pattern ก็เป็น three ไดขึ้นไป วิ่งขึ้นไปแล้วลงมาเคลียร์วิ่งลงไปลงมาเคลียร์ก็ทำให้ พื้นที่ตรงนี้ราคาโอกาสจะวิ่งผ่านได้ง่ายไปแล้วก็ คุณเห็นไหมว่าที่เขาเริ่มสะสมตรงนี้แล้ว buy น้อย buy น้อยคุณดู buy ที่ต่อมาเนี่ยที่ต่อมา buy น้อยป่ะเขาสะสมทาง sell เป็นหลักดังนั้นจำเป็น จำเป็นที่จะต้องดันลงมาเพื่อทำกำไรนะครับนี่คือการใช้ SPDR ในการเทรดนะครับโอเคนะครับ